สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์สรชาไวยวรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปณิดาประจูสานนท์นะคะ ก็ชื่อเล่นว่าแอนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสิริสรโพประดิษฐ์ค่ะ หรือชื่อเล่นชื่อออฟค่ะ
ครับผมภูมินทร์องคณานุวงศ์นะครับ
อ่าอันนี้คิดว่าเป็นเวิร์กช็อปที่ดีเลยนะคะโดยในแง่ของทั้งสถานที่ใกล้รถไฟฟ้า แล้วก็เดินทางสะดวก แล้วก็เป็นเวิร์กช็อปที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ทางด้าน สถาปัตย์หรือวิศวกรรมอะค่ะ คิดว่าใครๆก็ที่ยังพอใช้คอมพิวเตอร์เป็นอะไรเงี้ยก็สามารถนำมามาเรียนได้ ซึ่งก็จะสังเกตจาก บรรยากาศในวันนี้ซึ่งก็มีหลากหลายอาชีพเข้ามาเรียนนะคะ อย่างเช่นแอนก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในอาชีพนั้นๆนะคะ
ได้เป็นประโยชน์ แล้วก็เอาสามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงานได้เลยค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้จักจริงๆว่า feasibility เนี่ยคืออะไร และวิธีคิดที่มาที่ไปเป็นอย่างไร แต่คอร์สนี้คือตอบโจทย์ค่ะ
เอ่อได้ความรู้ ใหม่ๆครับได้ความรู้มากพอสมควรเลยครับ
ค่ะก็อาจารย์ก็จะมีมุกแล้วก็จะไม่ไม่ดูแบบเครียดจนเกินไปนะเพราะว่าคืออายุเยอะแล้วก็ไม่ก็ผ่านไม่ได้ผ่านการเรียนอะไรในห้องอย่างเงี้ยมาหลายปีมากแล้วตอนแรกก็คิดคิดว่าเราจะไหวไหมเนี่ยเราไม่ได้เป็นนักเรียนแบบนี้มานานมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
สนุกครับอาจารย์ก็มีมุกตลอด ไม่ไม่ง่วงเลย
ก็สนุกในในการที่ได้เปิดอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะเคยรู้แต่ว่ารู้แบบคร่าวๆตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีอะค่ะแล้วก็มาเจอเพื่อนใหม่สภาพแวดล้อมแล้วก็รวมถึงได้เจออาจารย์ในอีกมุมแล้วก็วิชาชีพที่แตกต่างกันในกลุ่มเพื่อนๆด้วยค่ะ
ก็โดยส่วนตัวเป้าหมายหลักของที่มาเรียนที่นี่นะคะก็คือจริงๆไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานประจำแต่ว่าก็มีเหมือนโครงการที่อยากจะเอา ต้องใช้คำว่าอะไรอสังหาของที่บ้านเนี่ยมาไปทำประโยชน์ซึ่งจริงๆมันก็ทำมาสักประมาณนึงแล้วแหละแล้วก็ถูกพับไปเพราะว่าเพราะว่าโควิดก็โครงการนี้ก็จะเป็นเหมือนให้แอนมา เหมือนมาจุดประกายความฝันที่เคยทำไว้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเพิ่งจะมาอย่างเพิ่งจะทราบเมื่อกี้อย่างว่าเออที่ดินเรามันเป็นที่ดินจัดสรรหรือเปล่าถ้าเกิดถ้าจัดถ้ามันจัดสรรเนี่ยเราก็จะได้ เหมือนกับเปลี่ยนแนวทางของเราเพราะว่าแน่นอนเราก็ไม่อยากทำผิดกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้เป็น เพิ่งจะมารู้ในในคลาสนี้เองอะค่ะ ซึ่งก็ confirm กับอะไรหลายอย่างที่เราเคยทำเอาไว้อะค่ะประมาณนั้น
อ่าแน่นอนครับต้องเอาไปใช้ เอ่อในการ ประเมินเกี่ยวกับ ความเป็นไปได้ของของโครงการนะครับ เพราะว่า เรา จะต้องลงทุนจำนวนมากอะเราต้องมีเครื่องมือ เป็นตัวช่วยอะครับคิดว่าจะเอาไปใช้ด้วยครับ
ที่ตั้งใจตั้งแต่ตอนแรกก็คืออันดับแรกก็คือสอนปริญญาตรีอะค่ะในเรื่องเกี่ยวกับตัว ความเป็นไปได้โครงการแล้วก็รวมถึงถ้าปริญญาโทก็คือเป็นลักษณะของทัศนคติอะค่ะในลักษณะของการนำไปใช้ แล้วก็มุมมอง แล้วก็รวมถึงวิชาชีพส่วนตัวที่ทำในลักษณะของรีสอร์ทด้วยก็ก็คิดว่าน่าจะใช้ทั้งในอาชีพปัจจุบันแล้วก็แนวโน้มในอนาคตด้วยค่ะ
ก็คือแน่ๆเลยก็สามารถคุยกับฝั่งที่เป็น Project Development หรือ พี ดี หรือ บี ดี ของที่บริษัทได้เพราะส่วนตัวจริงๆแล้วเนี่ยออฟทำงานเป็นฝั่งจัดซื้อ Procurement นะคะตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมคิด feas แล้วมันต่ำเกินไป ทำไมเวลาเรามาจัดซื้อจัดจ้างมีปัญหาทุกครั้งเลยเรื่องงบประมาณตอนนี้ก็อาจจะได้ไปคุยกันมากขึ้นนะคะว่าที่มาที่ไปในการทำ feas มันมันมีอะไรผิดพลาดหรือขาดตกอะไรตรงไหนหรือเปล่า
ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าหัวข้อที่ที่สนใจนะครับแล้วตรงกับสิ่งที่เราต้องการอ่ะ ลองครับลองมาอบรมกับทาง Thousand Theory ครับ จะได้ ความรู้เพิ่มเติมนำไปต่อยอดได้ครับ
ก็น่าจะอันดับแรกก็จะเป็นน้องๆกับเพื่อนร่วมงานที่คณะค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าถ้าดูในคอร์สก็จะเป็นคอร์สที่เกี่ยวเนื่องในวิชาชีพอะค่ะ เพราะว่าเราก็อยู่ในวิชาชีพเป็นสถาปนิกกันเกือบทุกคนนะคะ รวมถึงอาจจะแนะนำบอกนักศึกษาด้วย เพราะว่ามีตัว YouTube แล้วก็มีสื่อที่เห็นในฟีดอะค่ะ ก็เป็นประโยชน์แล้วก็ลดทอนบางส่วนที่เราจะเลคเชอร์ด้วยด้วยการที่เจอวิทยากร แล้วก็เนื้อหาที่มีก็กว้าง แล้วก็มีความครอบคลุมในการเรียนการสอนบางหัวข้อด้วยค่ะ
เอ่อไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ไม่สายไปกับการเรียนถูกไหมคะแล้วก็ ในคลาสอย่างที่เรียนก็คือมันมีหลายสาขาอาชีพมีหลายอายุมันก็ มันก็เหมือนกับเป็น diversify and inclusive พอสมควรทีเดียวว่ามันจะไม่ได้แบบ คิดเลขจ๋าไปคนที่อาจจะไม่ได้ คล่องแคล่วทางเลขก็จะไม่ทันซึ่งไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์เขาก็จะเหมือน customize ให้เข้ากับ ทุกคนทุกทุกทุก background ก็คือ diversify ดีค่ะ